สวัสดีและสบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนเด้อจ้า มื้อนี้มาค่ำๆ มืดๆ เด้อพี่น้อง บรรยากาศข้างหลังสีๆ มืดๆ แหน่สักหน่อย มื้อนี้แม่น้องไอติมลุยสวนจะพามากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นคือขนมจีนนี่เองพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่หนวดเพิ่นก็ไปเป่าหมากทุเรียน ไปผสมเกสรเนี่ยนะ ไปผสมเกสรหมากทุเรียน แม่น้องไอติมก็อยู่กับลูก แม่น้องไอติมก็นอน พูดกับหน้ากับหลังขอโทษด้วยค่ะ บัดนี้เฮาก็จะมาทำการกินขนมจีนพี่น้อง เฮ็ดขนมจีนกินเนาะ เฮ็ดข้าวปุ้นกินนั่นแหละ คันสิว่าง่ายๆ ก็ได้อะ มาพี่น้อง อันนี้สิเป็นน้ำยา แม่น้องไอติมเฮ็ดเอง เอาเฮ็ดน้ำยาไก่ใส่ก้อนเลือดนำเด้อทุกคน บัดนี้น้องไอติมก็สิมาราด จะกินน่ะ น้ำฮ้อนหวนๆ เดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดก็มา ก็สิมาจ๊ะเอ๋ทางหลังแม่น้องไอติมนี่ได้พี่น้อง เพิ่นไปแหละสักพักหนึ่งเดี๋ยวเพิ่นก็มาดอก เอามา บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดอากาศ สำหรับในสวนแม่น้องไอติมตอนนี้ บรรยากาศอุ่นเลยพี่น้อง บ่หนาวเด้ นี่ มีผักทุกชนิดที่อยากจะกิน เอาพี่น้องมา อยากให้พี่น้องเห็นการอยู่การกินของแม่น้องไอติมพี่น้อง อันนี้เป็นผักชี ผักชีนี่เป็นผักชีลาว เขาเอิ้นว่าผักชีลาว แต่คนกินก็เป็นคนลาวกินเหมือนกันนะพี่น้องเด้อ คนลาวกิน ปั๊บ ตอนกินก็บ่อยากเว้าพี่น้อง เดี๋ยวขนมจีนมันกระเด็นออกจากปาก อยู่ในสวนมืดมาเนี่ยกะ พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านได้พี่น้อง บางทีก็สิมีแสงไฟ มาคิดว่าเป็นกระสือพี่น้อง ที่แท้ๆ บ่แม่นพี่น้อง เขาไต้ไฟหั้นนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาออกสวนนะพี่น้อง จะพาไปหา แต่งกิ่งหมากทุเรียน
เอาแม่น้องไอติมเฮ็ดหยังนี่
อ้าว พ่อใหญ่หนวด
เออ
เจ้าโผล่มาแต่ไสเนี่ย
มาจากผสมเกสรทุเรียนครับ
อันกำลังกินอันขนมจีนดูพี่น้อง โผล่มาแล้วนะ
อีหยังเนี่ย
ข้าวปุ้น
บ่ แซ่บอยู่บ่
เจ้ามาทางนี้ลุง เจ้าถืออีหยังผู้ลุงข้างหลัง
อีหยัง
ดูพี่น้องนะ
ไผน่ะ ไปเบิ่งนะ ว้าย ว้าย สวัสดีครับ <laughs> มาจากผสมเกสรบักทุเรียนครับ
พ่อใหญ่หนวดทำงาน วันนี้ กลางวันก็เฮ็ดงาน กลางคืนก็เฮ็ดงานได้พี่น้อง
มื้อนี้ใส่ลมเป่าเอาครับ แซ่บอยู่บ่
แซ่บไปแล้ว อย่ามาแย่งได้ บ่ได้ได้ หวงเลยเว้ย
บ่
หวงครับ หวง หวงผัวพี่น้อง
จักแซ่บบ่แซ่บ ต้องถ้ากินให้แซ่บซื่อ
ๆ อ้าว เฮ็ดเองที่ว่าบ่แซ่บบ่ได้
โอ้ บ่ทันแล้วอยู่เด้นี่
บ่ทันแล้วบ่
หือ
เอาสิไปต่อบ่น่ะ
ไปแล้ว สิไปซอยอยู่บ่
ไปต่อจังได๋ อุตส่าห์เลี้ยงลูกน้อย
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
คนเลี้ยงลูกน้อย วาย พี่น้อง บ่แซ่บ บ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงตับ เหลือบ่กี่เส้นดอกพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง น้ำยากับเกลี้ยงคือกัน อ้าว บรรยากาศเย็นๆ เนาะ มืดๆ เนาะพี่น้อง
ขอยังหนวดกลับไปเฮ็ดคือเก่าเด้อ
<laughs> ย่านพี่น้อง ผีสิมา ผีสิมา เอา สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ FC ทุกคน คืนนี้อย่าลืมนะ อาบน้ำนำเด้อ หายหนาวแล้ว ไผบ่ทันอาบน้ำสี่ห้ามื้อ รีบอาบพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหนาวมาอีก เดี๋ยวแม่ไอติมจะไปรีบอาบน้ำ
พ่อใหญ่หนวดแล้วบ่อาบ
เออ บ่าวสิงห์อาบบ่
อาบแล้วเนาะ
อาบอยู่แม่นบ่ อ่ะ เอา FC ทุกคน สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีและสบายดี เอสโปร